คราวนี้เขมรเล่นละครยิ่งใหญ่ พอได้ยินเสียงตุ้มต้ามขึ้นมา รีบวิ่งแถลงข่าวเลยนะเจ๊มาลีเนี่ย <laughs> ก็เป็นมุกสั้นๆ พูดเกริ่นคลิป อย่าไปสนใจเลย สนใจข่าวสารหลักๆ ดีกว่า สวัสดีทุกท่านครับ หมอลำอั๋นพาม่วน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราววิเคราะห์ข่าวสารกัมพูชาหรือเขมรตามปกติ วันนี้ผมก็ไปดูข่าวมาจากบ้านฟ้า และก็สำนักข่าวหลายที่ใช่ไหม มีการแถลงข่าว หลังจากที่จีนเทาเนี่ย ได้วิ่งข้ามมาในเขตชายแดนของไทยใช่ไหม แล้วก็มีการเหยียบสวายหรือมะม่วงเนี่ย จนเสียขา ตอนนี้ก็อาการปลอดภัยดีแล้ว แน่นอนว่าพลโทหญิงมาลี โสเจียตา โฆษกกลาโหมกัมพูชาเนี่ย รีบวิ่งสะบัดดากมา เจ๊หุ่นหมีคนเนี้ย ออกมาปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่า ทางเขมรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เรื่องการวางมะม่วง พวกเรามีหน้าที่ขายมะม่วงอย่างเดียว ไม่เคยซื้อมะม่วงมาวางให้คนไทยไปเหยียบ หรือว่าทหารไทยไปเหยียบตรงนั้นเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาก็เพราะทหารไทยเป็นคนไปวางเอง เล่นละครเอง เหยียบเอง นี่คือคำพูดของเจ๊มาลี ที่อยู่ในสำนักงานข่าวสารของเขมรน่ะ ขแมร์ไทม์ หรือว่าสำนักข่าวทะเมยทะเมยอะไรแบบเนี้ย คือจากที่ผมดูนะ เจ๊มาลีเนี่ย หรือว่าพลโทหญิงมาลี โสเจียตา พอได้ยินว่าทหารไทย หรือว่าใครก็ตามที่เหยียบสวายเนี่ย ได้ยินเสียงปุ๊บ รีบมาแถลงข่าวเลย คือพูดง่ายๆ ว่า เจ๊มาลีเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ แต่พอได้ยินเสียงตุ้มต้ามตุ้มต้ามนะ รีบวิ่งแถลงข่าวอย่างไว คือมีการวางบทวางพล็อตเรื่องละครไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวเองก็มีหน้าที่แถลงข่าว เล่าเรื่องราว โกหกไปวันๆ โกหกจนนานาชาติเขาไม่เชื่อแล้ว เขมรทิ้งหลักฐานไว้เยอะ ทั้งภาพถ่ายวิดีโอการประกอบติดตั้งมะม่วง PMN 2 ให้ทูตทหาร AOT ให้ทูตทหารนานาชาติได้ดูเนี่ย ทหารไทยเขามีภาพหลักฐานภาพถ่ายวิดีโอมะม่วงที่พวกเขมรเก็บครอบครองเอาไว้ใช่ไหม นั่นคือหลักฐานที่จะมัดตัวเขมร แต่เขมรมันก็ยังหาทางแก้หาทางแถไปเรื่อย เพื่อให้ตัวเองรอด ต่อให้มันจะแถยังไง นานาชาติเขาก็ไม่เชื่อมันแล้ว สหรัฐ จีน รัสเซียเขาก็ไม่เอา เกาหลี ญี่ปุ่น เขาเห็นว่าคนเขมรเนี่ย ไปทำงานที่ไหนไปอยู่ที่ไหน สร้างความสกปรกสร้างความเดือดร้อนมาเป็นขอทาน ขโมยลักตัดสายไฟ เขาก็ถอนวีซ่า ตีแดกส่งกลับประเทศ จริงไหม อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย เอามาวิเคราะห์ข่าวพูดคุยกันเนี่ย หลักฐานก็ในเมื่อว่าเป็นทหารเขมรมันไปวางเนี่ย มันจะปฏิเสธได้ยังไง มะม่วงก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นเขมร ประเทศไทยเขาไม่มีในสารระบบนะมะม่วงแก้วขมิ้น PMN 2ส่วนมากไปซื้อจากที่ไหน ซื้อมาจากยูเครนจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาทำเป็นคลิปสั้นๆ เล่าให้ฟังว่า เจมาลีโสเจียตา เร็วยิ่งกว่าเดอะแสงหรือว่าเดอะแฟดถ้าได้ยินเสียงต้มตามต้มตามได้ยินเสียงปุ้ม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 อย่างเนี้ยบึ้มบั้มบึ้มบั้มรีบวิ่งมาอย่างไว โดยไม่ได้นัดหมายอะไรเลย เพราะฉะนั้นมันวางเป็นบทละคร แสดงความสตอไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอลำอั๋นพาม่วน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมจะทำคลิปอะไร ลาไปก่อนสบายโดเมียงประครับสวัสดีครับ